จงรักกูจงหลงกู อิ้นคู่ เครื่องรางมหาเสน่ห์ ต้นตำรับจากล้านนา เครื่องรางของขลังที่มีลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาชายหญิงกอดกัน เครื่องรางของขลังนี้ คนเหนือเรียกกันว่า อิ้นคู่ คำว่าอิ้นคู่มีบันทึกสืบทอดต่อกันมา แปลว่า รักมาก ซึ่งอิ้นคู่เป็นเครื่องรางของขลังสายเสน่ห์ แต่เป็นพุทธคุณสายขาว ในสมัยก่อน อิ้นคู่บูชากันมากในดินแดนตอนเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันมีการบูชากันอย่างกว้างขวางมากมายทุกสายอาชีพ แม้กระทั่งดารานักแสดงก็จะต้องมีอิ้นคู่ติดตัวกัน คนล้านนาโบราณเชื่อกันว่า อิ้นคู่ใช้เรียกคนรักกลับคืนมา ใช้เรียกเงินเรียกทอง บางคนมีไว้เรียกแขก ซึ่งอิ้นคู่จะช่วยเสริมเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เสริมด้านเมตตามหานิยม ช่วยเสริมดวงเสน่ห์ด้านความรัก และเชื่อกันว่าหากพกไว้จะสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาหาเราอีกด้วย อิ้นคู่มีเนื้อทั้งที่ทำจากโลหะสำริด เนื้อที่ทำจากผงอาถรรพ์บ้าง รวมไปถึงเนื้ออิ้นคู่ที่มาจากแร่ต่างๆ สำหรับการพกอิ้นคู่สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่นำอิ้นใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์พกติดตัวไว้ หรือไม่สะดวกก็บูชาไว้ที่บ้านในห้องนอน อิ้นคู่บูชาได้ทุกเพศ